สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ หัวข้อนี้คือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นยังไงนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเท่านั้นนะคะ ตามในรูปที่แม่หมอแปะไว้หน้าปกเลยนะคะ มา ถ้าเกิดไม่มีกากบาทไม่เข้าเงื่อนไขนะ ต้องบอกก่อนนะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานของชาวราศีมีน ลัคนามีนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือกันเลยนะคะ มาดูกัน ชาวราศีมีน ลัคนามีนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรนะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ใบแรกนะคะ พระนารายณ์ กาลี พระแม่กาลีปราบมัทุอสูรนะคะ ศิวะ พระศิวะกับพระแม่ปารวตี อืม แล้วก็เป็นนางโมหินีนะคะ แล้วก็เป็นพยม โอเค มาดูกันนะคะ สำหรับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะ อืม ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นพระนารายณ์เลยนะคะ ใบเลขเจ็ดนะ เลขเจ็ดคือดาว ดาวเสาร์นะคะ ดาวทุกข์โทษทนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีมีน ลัคนามีนเนี่ย แม่หมอมองว่าตัวของคุณเองนะ เอ่อ ผ่านความทุกข์ยากมาเยอะนะ ผ่านในสิ่งที่ต้องอดทน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายนะ คุณแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นคือค่อนข้างคือคุณค่อนข้างมีใจที่เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มั่นคง แล้วคุณค่อนข้างดุนะ ชาวมีนจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างดุ แต่ไม่ใช่ดุแต่ไร้ความปราณีนะ คุณเป็นคนดุแต่คุณเป็นคนที่ ยึดมั่นในคุณธรรม มีเมตตานะ มีเมตตา มีคุณธรรม แต่มันแฝงด้วยความดุ เข้าใจไหมมันความดุมันไม่ได้หมายถึงว่าดุแล้วต้องร้าย แต่คุณดุแต่คุณไม่ร้าย เออ มันเป็นในลักษณะนั้นนะ นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจใหญ่ เป็นคนใจดีนะ ใจใหญ่ใจดีมีคุณธรรม แต่ชีวิตมักไม่ง่าย ชีวิตมักต้องผ่านบททดสอบ หรือต้องผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เจ็บปวดนะ และทุกข์ทรมานมาพอสมควรเลยทีเดียวแหละนะคะ จะได้อะไรไม่ได้ง่ายๆ ส่วนใหญ่ต้องรอนะ มันจะเป็นลักษณะส่วนใหญ่ต้องรอ ต้องใช้เวลาเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะนั้น จะผ่านปัญหาและอุปสรรคมาค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะ ดาวเสาร์ไม่ได้ธรรมดา นะ มันเป็นในลักษณะนั้นนะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยนะ แต่ตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง คุณมีของเก่ามาดี คุณมีบารมีเก่ามาดี แม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ บารมีเก่าบุญเก่าเนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองคุณให้รอดอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันมักจะได้สิ่งดีๆด้วยซ้ำนะ สอดแทรกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นนะคะ ในปี หกเก้าเนี้ยนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะจะชนะสิ่งชั่วร้ายทั้งหมดทั้งปวงนะคะแล้วก็จะยิ่งใหญ่นะมีอำนาจมีความเก่งกล้ามีความอาถรรพ์นะใจใหญ่ใจโตมีโชคลาภก้อนใหญ่เกี่ยวกับอะไรใหญ่ๆโตๆไม่ว่าจะเป็นอำนาจเงินอำนาจในด้านการงานต่างๆนานาแต่คุณต้องระมัดระวังความใจใหญ่เกินไปด้วย นะคะบางครั้งเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีได้นะเงินก้อนใหญ่อาจจะมาจากทางไม่ดีได้เพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วกาลีปราบมัทุอสูรคือปราบมารนะเพราะฉะนั้นอย่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ไม่ดีต่อให้เป็นเงินก้อนใหญ่คุณต้องละไว้เลยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคุณเองจะเป็นฝ่ายที่ถูกปราบปรามต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะอืม จะเป็นลักษณะใจใหญ่ใจโตฆ่าได้หยามไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะสำหรับ สำหรับชาวมีนนะคะอืมคุณจะได้รับการปกป้องเหมือนเป็นลูกรักพระเจ้าเลย <laughs> เหมือนคุณได้รับความอบอุ่นน่ะนะคะมันเป็นในลักษณะนั้นนะการได้รับความอบอุ่นการได้รับการปกป้องนะไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ใดๆก็ตามจะเป็นลักษณะนั้นจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือยามทุกข์ยากนะบางคนก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ความสมหวังในด้านความรักเออนะคะแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะมันติดกับไพ่โมหินีนางโมหินีโมหินีเป็นเลขหกแปดนะคะเป็นเลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมาหลอกลวงเพราะฉะนั้นต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะเออต้องระวังเอาไว้ด้วยนะบางบางอย่างเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ กรรมเวร นะมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เหมือนกันมีไพ่พยมใบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เออบางคนต้องต้องสิ่งที่ต้องระวังคือ การเข้ามาของการหลอกคนหลอกลวงนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคุณต้องระวังจิตระวังใจตัวคุณเองด้วยไม่ให้หลงไหลได้ปลื้มไปกับอบายมุขหรือสิ่งที่มันเป็นสีเทาสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆนานาแบบนี้นะคะตรงนี้มันเป็นพวกเป็นพวกศรัทธาจริตมันเป็นพวกโมหะจริตนะใบนี้นะคะเป็นพวกโมหะจริตศรัทธาจริตเพราะฉะนั้นมันจะลุ่มหลงง่ายหลอกลวงง่ายนะบางคนหลงเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขทางโลกนะการดื่มสุราการเที่ยวการ แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยติดกับไพ่พระแม่ปารวตีกับไพ่ศิวะด้วยนะคะก็ติดกับ ในเรื่องเสน่ห์เออในเรื่องอะไรแบบเนี้ยความรักมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่าทำสิ่งที่ผิดนะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงในเรื่องคดีความได้ด้วยนะคะปัญหามันจะเกิดขึ้นนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบไหมตำรวจทหารนะระวังชีวิตจะตกอยู่ความเครียดหรือการเป็นปัญหาได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลังๆเนี่ยคือให้ระวังพฤติกรรมตัวเองอย่าลุ่มหลงไปในสิ่งที่ผิดนะอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยฉันน่ะ มีอำนาจแล้วนะ มีความยิ่งใหญ่แล้วนะ แล้วก็ใช้อำนาจในทางที่ผิดเอออันนี้มันเหมือนกับไพ่จะเตือนนั่นแหละนะคะ อย่าคิดว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแล้วจะทำสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคนดีนะคะ ถ้าเราทำไม่ดีท่านก็ปล่อยให้ได้รับกรรมตามที่ควรจะเป็นเหมือนกัน อันนี้ต้องต้องระวังเลย มาดูกันต่อนะคะ อืม ถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีหรือหรือหลงไปทำสิ่งที่ผิดนะ แม่หมอจะบอกเลยสิ่งที่ต้องระวังคือความเครียด ความคิดมาก ความตาย อุบัติเหตุ นะ หรือว่าอย่างที่แม่หมอบอกไปแหละคดีความนะ เนี่ยมันจะความรุ่มร้อนความเดือดร้อนต่างๆนานามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ในปีหกเก้านะคะ ชาวมีนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ มาดูกันต่อนะคะ กฤษณะจำแรง โอเค พระวิษณุกรรมนะคะ โอ เทวาประทานพร คุณมีเทวดามากจริงๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะ แต่อย่างที่บอกไว้เลยทุกอย่างไม่เกินกรรม ท่านจะปกป้องคุณได้แต่ไม่เกินกรรมในสิ่งที่คุณทำ ระวังคำพูดนะ แม่หมอจะบอกให้นะคะ คำพูดเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวง เอางี้ดีกว่านะ ถ้าคุณเป็นคนดีใครทำอะไรคุณไม่ได้ แม่หมอบอกแค่นี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม อยู่ในคุณธรรมความดีมีเมตตาใครทำอะไรคุณไม่ได้เลย แต่ถ้ากรณีที่คุณเป็นคนทำไม่ดี พูดไม่ดีคิดไม่ดีแล้วทำในสิ่งที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรม ผิดกฎหมายนะ อะไรต่างๆนานาแบบนี้นะ คุณจะได้รับความเดือดร้อนนะ คุณจะได้รับความเดือดร้อนที่แบบมากๆเลยทีเดียวนะ บางทีคำพูดเนี่ย มันคำพูดคุณบางทีมันเป็นเหมือนไฟไปเผาผลาญจิตเผาผลาญใจคนอื่น ไปทำให้คนอื่นเจ็บปวดเดือดร้อนนะคะ เนี่ยพูดด้วยโทสะ พูดด้วย พูดด้วยความโกรธเนอะ พูดด้วยความโกรธความลุ่มหลงนะคะ สุดท้ายเนี่ยมันจะสะท้อนย้อนกลับมาเป็นความเดือดร้อนให้กับชีวิตของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องคำพูดให้มากๆเลยทีเดียวนะคะ อืม แล้วก็ระวังการถูกมอมเมาลุ่มหลงหลอกลวงจริงๆนะเนี่ยจะบอกให้ต้องระวังหรือตัวคุณเองก็อย่าไปหลอกลวงคนอื่นนะ เออ แต่ตัวคุณเองส่วนใหญ่จะไปในแนวลุ่มหลงมากกว่านะคะ ไปในแนวเพ้อฝันนะคะ เพ้อฝันบางทีสร้างวิมานในอากาศ หรือบางทีหลงงมงายกับอะไรบางอย่างที่ ที่มัน งมงายอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นแล้วมันถอนตัวยากนะคะ บางทีบางคนไปหลงเรื่องไสยศาสตร์เรื่องราวลี้ลับเร้นลับเนี่ย เออ อันนี้แม่หมอจะเตือนก่อนนะ อย่าไปหลงเกี่ยวกับพวกอะไรนะ พวก ทรงเจ้าเข้าผีหรือ หรือเกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือไปทำคุณไสยอะไรอย่าทำนะ เออ แม่หมอบอกก่อนเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่ดีเอามากๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องมีจิตใจที่มั่นคงเหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ พระวิษณุกรรมนะคะ ต้องมีจิตใจที่มั่นคงแข็งแกร่งนะ อยู่ในคุณธรรมความดี แล้วติดกับไพ่ใบที่ เก้าสิบเก้า ด้วยนะคะ เป็นไพ่ของของเทพเทวาทั้งหมดทั้งปวง หรือเป็นไพ่คุณธรรมความดีนั่นแหละนะ อืม ต้องเป็นแบบนั้นนะ อย่าหลงผิดเด็ดขาด ต้องมั่นคงทั้งร่างกายและมั่นคงทางด้านจิตใจเลย อืม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่รุ่งโรจน์อย่างไม่คาดฝัน แม่หมอบอกแค่นี้แหละนะคะ เออ จะรุ่งโรจน์อย่างไม่คาดฝันเลย ดวงจะมีทรัพย์สินทวีคูณ จะเพิ่มพูนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมรดก ชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ เอ่อ ความเป็นอิสระ ความมีแต่ความสุขอะไรแบบเนี้ย มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสุขแบบมากๆเลยทีเดียวแหละนะ การเดินทางก็จะได้เดินทางบ่อยขึ้น อืม จะได้เดินทางบ่อยขึ้น การสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงจะโดดเด่นมากขึ้น มันเป็นในลักษณะนั้นนะ สิ่งใดคิดสิ่งใดจะสมความปรารถนา คนเมตตาเทวดาก็อุปถัมภ์เซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ญาณพิเศษคุณจะแม่นยำแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะ บางคนคาดการณ์อนาคตได้นะ บางคนรู้อนาคตรู้อดีต รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นแรงบุญเก่าที่มันส่งเสริมสนับสนุนมา เพราะฉะนั้นอย่าให้พฤติกรรมที่ไม่ดีหรือหรือความคิดหรือคำพูดที่ไม่ดีของเราเนี่ย มา มาขัดขวางบุญของเราเองนะคะ แม่หมอจะบอกให้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวราศีมีนลัคนามีนกำลังจะได้รับผลบุญมากๆเลยนะ ไพ่ใบนี้คือบุญหนุนชะตานะคะ แต่ให้ระวังการลุ่มหลงเห็นไหมไพ่ยังเตือนอยู่แบบนั้นอีกนะคะ ระวังการลุ่มหลง คิดผิดพูดผิดทำผิดอะเอาง่ายๆเนี่ยแค่นี้เลยนะคะ แล้วคุณจะมีพรสวรรค์ทางด้านอำนาจจิตด้วย อำนาจจิตคุณจะแรงนะ อำนาจจิตคุณจะแรงมาก คุณจะสื่ออะไรได้แบบแม่นยำ เออ บางคนไปรู้ไปเห็นอะไรที่มันลึกลับเหนือธรรมชาติน่ะ มันเป็นลักษณะนั้นนะ เหนือธรรมชาติเกินคาดคิดหรือเกินที่ใครจะจะรู้ได้เกินที่ใครจะคิดได้ มันเป็นแบบนี้เลย โอกาสต่างๆ ทางเลือกต่างๆ สิ่งดีๆต่างๆ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณมากมาย ขอแค่คุณมีสติตั้งรับนะคะ อย่าโมเมาลุ่มหลงไปกับ ไปกับ ไปกับ เอ่อ อะไรนะ โลภโกรธหลงหรือรูปลักษณ์อะไรภายนอกมากนักอะนะ บางครั้งอาจจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองบ้างเนี่ย มีสติและมั่นคงในกายในใจในอารมณ์ เออ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือให้มีความมั่นคงในอารมณ์นะคะ อย่าปล่อยให้อารมณ์แปรปรวน เพราะสิ่งที่เห็นเนี่ย คุณค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็ลุ่มหลงง่าย เออ มันเป็นแบบนั้น ขึ้นมาเยอะนะ ไพ่ขึ้นมาเยอะ ที่แม่หมอพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกไพ่ขึ้นมาเยอะ เขาย้ำ แม่หมอก็ย้ำให้ฟังนะคะ มันเหมือนเป็นการเตือนสติอะ เตือนแล้วเตือนอีกอะ บางคนพูดครั้งแรกยังไม่เข้าใจ ต้องพูดครั้งสอง ครั้งสอง เข้าใจมานิดนึงอะ ต้องพูดครั้งสามจะได้เคลียร์อะไรแบบเนี้ย อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ คนเราความเข้าใจไม่เท่ากันนะ เออ ความเข้าใจไม่เท่ากัน บางคนเขายังไม่ค่อยเข้าใจ มัน มันก็ขึ้นอยู่ที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้ชีวิตด้วยเนาะ บางคน บางการใช้ชีวิตคนไม่เหมือนกันอะนะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจก็จะต่างกันก็เป็นเรื่องธรรมดา อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ชาวมีนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โอเค พระวิรุณเทพนะคะ ไพ่พระมนสา ไพ่พระแม่มนสาเทวี อัศวัตถามา คู่บารมีนะคะ แล้วก็พระนารายณ์บารจี โอเค ถือว่าเยี่ยมอยู่นะ ถือว่าดีอยู่นะ แม่หมอจะบอกให้บุญหลั่งไหลเลยนะ จะรวยนะคะ การเงินจะแบบเพิ่มพูนแบบมากๆเลยนะ จะอยู่บนกองเงินกองทอง จะเป็นในลักษณะนั้นน่ะ เงินทองกองเป็นภูเขาอ่ะ เออ เป็นลักษณะนี้เคยได้ยินไหม <laughs> เออ เงินทองกองเป็นภูเขา เงินทองกองท่วมหัว เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ ความร่ำรวยของคุณจะปรากฏนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ เทพเทวาจะประทานพรนะคะ เพราะฉะนั้นเคยขอพรอะไรเกี่ยวกับการเงินความสำเร็จความร่ำรวยอะไรไว้คุณจะสมหวังสมปรารถนานะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่บ่งบอกถึงคนเมตตาเทวดาอุปถัมภ์นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จะมีชีวิตที่ราบรื่นและเจริญก้าวหน้ามากขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น ทุกอย่างมันง่ายมากขึ้นนะคะ ด้วยบุญส่งผลนั่นเอง แต่ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของสติปัญญาเช่นกันนะคะ เตือนคุณนั่นแหละนะ เรื่องสติปัญญาเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะคิดหรือจะทำอะไรนะคะ ให้มีสติก่อนว่าสิ่งที่พูดสิ่งที่จะทำออกไปเนี่ยนะคะ มันเป็นประโยชน์หรือมันเป็นโทษกับคนอื่นเนี่ยแบบนี้เลยนะ สิ่งที่เขาอยากบอกมันเป็นลักษณะนั้นนะคะ เราจะได้ไม่พูดผิดทำผิดคิดผิด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเวรกรรมที่ส่งสะท้อนย้อนกลับมาถึงตัวคุณเองนั่นเอง เป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่บุญคู่บารมีด้วย เป็นคู่ที่รวย เป็นคู่ที่ทั้งเก่งทั้งรวยนะคะ เออ ทั้งเก่งทั้งรวยทั้งมีความสามารถอาจหาญแบบนี้เป็นต้น เนี่ย เป็นลักษณะนั้นที่มีเกณฑ์ที่จะมาเจอกันกับคุณ เป็นคู่สร้างคู่สมนะคะ เออ เป็นคู่ที่เข้ามาสนุนสนับสนุนค้ำชูซึ่งกันและกันเข้ามาแล้วต่างคนต่างให้ต่างทำให้แต่ละคนเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิม อืม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ อุ้ยโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจริงๆนะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยนะคะ ไพ่แต่ละใบนะก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องของการเงินการเงินทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงเรื่องการเงินนะ ธรรมดาซะที่ไหนนะ แล้วก็บ่งบอกถึงชัยชนะและความแข็งแกร่งด้วย อืม บ่งบอกถึงสติปัญญาด้วยนะคะ บ่งบอกถึงโภคทรัพย์ด้วย เออ เป็นแบบนั้นเลยนะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เอ่อ ถามว่าชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ย มี มีในเรื่องของบททดสอบที่จะยังต้องฝ่าฟันอยู่ไหมมีนะ คนเรานะมันไม่มีอะไรที่ราบรื่นไปซะทุกอย่างหรอกนะ มันจะต้องมีบ้างแหละ ไอ้นู่นไอ้นี่หน่อยอะไรแบบนี้ แต่อะไรมากกว่ากันแค่นั้นเองนะ ความดีมากกว่า สิ่งที่ดีจะทะลักทะล้นเข้ามามากกว่าแบบนี้ แต่ของคุณนะแม่หมอจะบอกว่าในเรื่องของวิบากกรรมยัง ยังคงทดสอบคุณอยู่ เพราะฉะนั้นนะในปีหกเก้านี้ชาวมีนต้องตั้งสติและตั้งรับให้ดีนะคะ อย่าให้ความหลงมาครอบงำจิตใจคุณแล้วลากคุณตกต่ำลงไปอีกอ่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่แม่หมอมองว่าบุญกุศลจะให้ผลนะเพราะฉะนั้นเราต้อง มีสติตั้งมั่นในความดีเลยเอางี้ดีกว่านะคะแล้วบางทีอาจจะเจอกลั่นแกล้งเจอหลอกลวงนะคะเจอถูกลุมด่าว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรใดๆก็ตามแต่ปล่อยวางให้มากที่สุดและปล่อยวางให้เร็วที่สุด หรือเรียกว่ามั่นคงในจิตใจให้มากที่สุดแล้วคุณจะพบกับความสุขความร่าเริงแจ่มใส นะคะอืม คือเรียกว่าพยายามทำจิตใจให้ให้แจ่มใสอ่ะเออมันเป็นแบบนั้นนะเหมือนสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนอ่ะทำความดีละเว้นความชั่วทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสอืมเนี่ยไพ่ก็บอกแบบนั้นเหมือนกันนะคะแล้วคุณจะอุดมสมบูรณ์ไปซะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ มาดูกันต่อนะคะอีกห้าใบสำหรับสำรับนี้นะอืม เยี่ยมมากๆเลย มาดูกันนะคะ อ่าการชิงไหวชิงพริบนี่ต้องใช้สติปัญญาเห็นไหมมาเลยนะคะอย่าสับสนอืมโอเคไพ่พระไพ่ ไพ่องค์พระพระพิฆเนศกับพระศิวะขึ้นมาสนับสนุนอีกนะสนับสนุนดวงนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะคอยช่วยเหลือแม่หมอพูดอย่างนี้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณเต็มที่เลยเหมือนเป็นเขาเรียกไงนะ ดันน่ะดันเต็มที่อ่ะเออปีหน้ามีเกณฑ์ที่คุณต้องใช้สติปัญญาเยอะชิงไหวชิงพริบกับกิเลสของตัวเองนั่นแหละบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ต้องสู้กับใครอาจจะต้องสู้กับกิเลสในใจตัวเองให้มากที่สุด นะคะมันเป็นในลักษณะนั้นการเล่นเกมการแข่งขันการชิงไหวชิงพริบแบบนี้ต้องตั้งสติให้มากๆเลยทีเดียวนะคะ จะเขาเรียกเลยนะจะทำอะไรที่ผีผลามและตามอารมณ์ไม่ได้นะมันเป็นในลักษณะนั้นมีพระแม่สรัสวดีขึ้นมานะคะบ่งบอกถึงต้องใช้ไหวพริบนะต้องใช้ไหวพริบแล้วก็ใช้สติปัญญาอืมเป็นในลักษณะนั้นใช้ความรู้ความสามารถนะคุณอาจจะมีความสับสนบ้างสิ่งที่แม่หมอเห็นเนาะเออจะมีความสับสนอยู่แหละนะแต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเลือก <laughs> เข้าใจตรงนี้ไหมเหมือนเห็นคุณสับสนแล้วตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้หรืออะไรบางอย่างนะคะแต่สิ่งพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเลือกปุ๊บบางคนสงสัยเอ๊ะแล้วเขาจะช่วยเลือกยังไงมันจะมาเป็น sense จะมาเป็น sense จะมาเป็น guideline ให้กับชีวิตคุณเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเลือกทางนี้น่าจะถูกเข้าใจตรงนี้ไหมสุดท้ายมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหมือน sense ที่จะมาบอกคุณว่าเอ้ยต้องเลือกอันนี้ถึงจะใช่ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกต้องเดินทางนี้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นลักษณะนั้น เขาจะให้ปัญญากับคุณนะคะให้การเรียนรู้เรียนรู้ไวทันโลกทันเกมอืม ก็จะเป็นในลักษณะนั้นที่จะเกิดขึ้นนะเอ่อชาวมีนจะฟื้นตัวนะคะบางคนแห้งแล้งมานานนะแห้งแล้งมานานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานหรืออะไรก็ตามจะมีคนมา มาช่วยคุณนั่นแหละนะคะเออจะช่วยคุณพลิกฟื้นนะคะสิ่งต่างๆให้มันอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเป็นอิสระด้วยมาดูกันอีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะมาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกัน จะเป็นยังไงอีกนะชาวมีนมา สัมผัสได้ประสบความสำเร็จพบปะสังสรรค์เสน่ห์ดึงดูดนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ จะประสบความสำเร็จวิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยทีเดียวนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ตอนนี้จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ผู้คนต่างหมายปองเออโง่เฮงดีขึ้นนะโง่เฮงดีขึ้นอ้าวคนเราเวลาจะรวยโง่เฮงมันจะเปลี่ยนเนาะเออโง่เฮงมันจะดีขึ้นมันจะดูหน้าตาผ่องใส นะคะเออมันจะดูผ่องใสมีออร่ามันเป็นในลักษณะนั้น คุณจะโดดเด่นท่ามกลางสังคมที่คุณอยู่ หรือสังคมที่คุณไปนะคะ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเอาอย่างนี้ดีกว่าที่ไหนที่มีคุณอยู่นะคะ คุณจะโดดเด่นที่นั่น มีออร่าที่นั่น มีเสน่ห์ดึงดูดที่นั่น ใครเห็นใครอยากรู้จัก ใครอยากทักทาย ใครอยากเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากที่จะมารู้จักคุณเป็นแบบนั้นก็ตามนะคะ จะโดดเด่นในวงสังคมไปซะทั้งหมดเลยทีเดียวนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามมากๆ ให้คนให้การยอมรับ คนให้การชื่นชอบ มันเป็นแบบนี้เลย เซนส์สัมผัสคุณแรงมากๆ ญาณอ่ะ ญาณปัญญา ญาณสัมผัสคุณแรงมากๆนะคะ คุณจะสามารถรู้ได้อะไรเป็นแบบไหนเป็นยังไง ใครมาดีมาไม่ดี เนี่ย คุณจะรู้ได้แบบชัดเจนแล้วว่องไวด้วยนะคะ เซนส์คุณจะแรง แรงแล้วเร็ว แล้วไวและชัด เออ เป็นแบบนั้น มาดูกันต่อค่ะ จริงจัง มีชีวิตชีวาบริหารจัดการได้รับสิ่งที่รอคอย แล้วก็สติสัมปชัญญะเห็นไหมมาเตือนนะคะ เตือนเรื่องสติเยอะมากนะคะ เตือนเรื่องการใช้ปัญญาเยอะมาก มันเป็นแบบนั้นนะคะ คุณจะมีอิสระมากๆ จะโลดแล่นเนาะ เออ ความสำเร็จ คุณจะโลดแล่นในความสำเร็จของคุณนะคะ เอ่อ ทำอะไรก็จะสำเร็จ คุณเนี่ยจะอยู่แต่อย่างเงี้ย ความสำเร็จ การขึ้นตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความยิ่งใหญ่ความเป็นผู้นำการบริหารจัดการนะคะ มันจะเกิดขึ้นทุกอย่างมันสมใจคุณหมดเอาง่ายๆ จะได้รับสิ่งที่รอคอย คุณรอคอยอะไร ก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้น นะ รอคอยงานมงคล รอคอยสิ่งที่เป็นมงคลกับคุณทั้งหลาย ก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะ ไปไหนก็จะมีคนคอยช่วยคอยชี้แนะคอยบอกคอยสอนคอยตักคอยเตือนคุณเงี้ยให้รับฟังด้วยนะคะ อืม อีกอย่างสร้างบุญบารมีให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะ ในปี หกเก้า นี้นะคะ เพื่อไปเสริมบุญเก่าที่กำลังจะส่งผลนะคะ นะ ให้มันเชิดชูขึ้นไปอีกนะคะ มาดูกันต่อ ห้า ใบสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันนะคะ ระหว่างประเทศงานใหญ่นะคะ ยุติธรรม เปิดใจผู้ชายใจดี อ่ะ มาดูกันนะคะ ไพ่ยุติธรรมนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เอียงนะ บ่งบอกถึงบุญบารมีมันหนักนะคะ บุญบารมีมันเยอะ นะ มันกำลังจะส่งผลให้กับชีวิตของคุณนะคะ เกี่ยวกับการได้งานใหญ่งานต่างประเทศนะคะ ขนส่งเดินเรือชิปปิ้งนำเข้าส่งออกอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรืองานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ หรือคุณต้องไปได้งานใหญ่ที่ต่างประเทศก็ได้ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพื่อไปรับงานใหญ่อะไรบางสิ่งบางอย่าง ทุกอย่างให้รู้ไว้เลยว่าเป็นด้วยบุญกุศลส่งผลที่ทำให้คุณได้รับงานนี้ ทำให้คุณได้รับโปรเจกต์นี้ เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีโอกาสต่างๆเข้ามาแล้วส่วนส่วนใหญ่โอกาสที่เข้ามาเนี่ย คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน คุณอาจจะไม่เคยทำ คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะคะ แต่ไพ่บอกให้คุณเปิดใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ได้ธรรมดานะคะ มันเป็นมันเป็นโอกาสใหญ่ที่คุณจะได้รับจริงๆ แล้วคุณจะเจอคนที่เป็นมิตรน่ะ ที่เขาคอยช่วยเหลือคนที่จิตใจดี คนดีอ่ะคอยช่วยเหลือคุณ มันเป็นลักษณะนี้นะ อืม โอเคนะ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์นะ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ